โยบอบอโย นั่นแหละค่ะ ตอนนี้คือหนูกินเยอะมาก ทำไงอะ ทำไงให้หนูกิน ทำไม่ได้ ทำใจ It's look but when I watch you on High School Frenemy I think you are 19. Thank you. คนคิดว่าหนูอายุ19เยอะมากทุกคน ออกกำลังกายสู้มันไป สู้จนท้อพี่นัทหนูว่าหนูจะออกกำลังกายได้แค่อาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายละ ฝืนมากเลย ฝืนมากเลยการออกกำลังกายขนาดเนี้ย จริงนะ ไป PK กับสาวๆดีกว่า วู้ ไม่ได้ PK กับคนนี้นานมากนะคะ ว่างไหมอะ ไม่รู้ ไม่ว่าง ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่หมาเด็ก ไม่มีสาวๆแล้ว TikTok หมดแล้ว หมดยุคสาวๆแล้วหรือเปล่า มีแต่หมาเด็กไลฟ์ เฮ้ย ไม่มีใครรับหนูเลยอะทุกคน เขาปฏิเสธหนูกันหมด มันเกิดอะไรขึ้น ชีวิต หมดยุคเราแล้ว ไม่มีใครรับเรา PK ละ ไม่มีใครยอม PK กับเราแล้ว เนเน่ก็ไม่รับนะคะ ไม่มีใครรับ
あ、はい。 Long time no see. あ、あ、あ。
มาหา
See you, hola.
How are you?
Good number 88. How are you?
I'm good. How about you?
I'm very good too. <laughs> 노래를 좀 틀어볼까요?
โอ้หน้าเด็กเหรอ วันนี้
Siri Hola, how are you?
ไม่มีเธอ
시리오 부르니까 또 시리가 나왔어. 시리오, every time I call you.
But it feels just a little bit bigger now.
Siri, Siri. 아, 보통 사람님!
Our songs on the radio, but it don't sound the
เฮ้ย ทุกคน เขาแข็งแกร่งมาก
My Siri answer.
ขอบคุณค่ะพี่ธีรพงศ์
Friends talk about you, all it does is just
All time, hi Sirio and suddenly Siri answer.
'Cause my heart
My
ปิดเสียงซะเลย เสียงเขาดัง เดี๋ยวเสียงหนูไม่เข้า ทุกคนกดจอหน่อยค่ะ ทำไมเราถึงห่างกันอย่างนี้ ขอบคุณค่ะพี่แม็ก ขอบคุณค่ะคุณชายบาส A3 เลยนะนั่น เฮ้ย แล้วหนูเป็นแค่แรงซีอ่ะ ผมก็เคย A นะครับ ดีครับ สวัสดีค่ะ แถบหน้าจอหน่อยค่ะ ทุกคน ตอนนี้เสียหน้ามากค่ะ <laughs> ตอนนี้คือ ห่างไกลกันมาก รอคูณ3เดี๋ยวจะมีคูณ3นะคะ คูณ3จะเริ่มในไม่ช้า ขอบคุณนะคะตาเนียบุษาให้กุหลาบ1ดอก ขอบคุณค่ะพี่พงษ์พัฒน์ เมื่อก่อนนะตาเนียให้กุหลาบหนูเป็น100ดอกอะ เดี๋ยวนี้ให้ดอกเดียวอะ เฮ้ย รักเรามันเก่าไป ขอบคุณค่ะพี่เจงจัง มาครับ คูณ3มาแล้วครับ คูณ3มาแล้วครับ วู้ ขอบคุณค่ะพี่นัท เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> เอก็เอเหอะ มาเจอซีหน่อย มาเจอเด็กเกรดซีหน่อย TikToker เกรดซี มาเจอ TikToker เกรดซีซะหน่อย เกรดซีก็มีหัวใจ ขอบคุณค่ะพี่โจอี้ พี่ทาโค พี่ซานี พี่สัญญาพงษ์ พี่บิ๊ก พี่ซัน พี่โจอี้ พี่ทอมมี่ ขอบคุณนะคะ พี่เดวัน ขอบคุณพี่สายลมใต้ปีก พี่นูซัง พี่วิชิระ พี่ซัน พี่เซงจัง พี่ 7K2 เฮ้ย เอก็เอเหอะ เห็นไหม TikTok เกรดซีก็มีคุณภาพ <laughs> TikTok เกรดซีก็มีคุณภาพครับ <laughs> เกรดซีก็ไม่แพ้ใครครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่สัน พี่เอกครับผม เขาจะปาดไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะพี่แม็ก อ๋อขอบคุณจ้าตาเนี้ยให้ดอกกุหลาบมาอีกตั้งหนึ่งดอก ต้องลองพีเคซุปตาแล้ว รอดูก่อน รอดูตานี้ก่อน ตาเนียบอยู่ไม่ต้องกลัวใคร ตาเนียบให้กุหลาบทีละดอก เขาบอกให้หนูไลฟ์ให้ครบ60นาที นี่หนูไลฟ์กี่นาทีละ20นาที โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่หมู FC เฮ้ยวันนี้มันอะไรอ่ะ มันมีอะไรเป็นลิเวอร์พูลเหรอ ทำไมที่ยิมคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลเยอะมากเลย มันทำไม หรืออะไร หรือเขายังไม่จบกับถ้วยเขา เกิดอะไรขึ้น วันนี้ทำไมทุกคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลอ่ะ หลายคนเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่เซงจางพี่เพชรวานอน ไม่มีใครใส่แมนยูเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเก่งไง <laughs> แค่นั้นเหรอ หนูก็คิดว่า เอ๊ะ มันมีงานอะไรเหรอ ทำไมเขาใส่กันหมด <gasps>
Tomorrow I wake up, do some P90X, meet
แล้วดูเขาล้อเลียนเราทุกคน
some really
ดูหน้าสิ
대 박!
หน้าสิ
와, 팀워크 so good. TM 아저씨, 유이짱, 보통 사람님, 세리오, 젤리 젤리, 태핑, thank you so much, everyone.
อย่างนี้ละเรามัน เกรดซี
I bet my
와, 진짜 팀워크 했다.
proud of me.
เรามัน TikToker เกรดซี
Just have to wait.
หมดยุคแล้วละ
We doing teamwork. So good teamwork.
Thank you Carrie
Thank you so much, bibimbap. See ya. 어휴,
ขอบคุณค่ะพี่บิงพี่สายพงษ์พี่สาย
인사
ลม
Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
I just wanna lay.
เฮ้ย เกรดซีจะไปสู้อะไรเกรดเอโอ้ย ไปหาคนเกรดซีด้วยกันดีกว่า โอ้ย ไม่ได้การละ ดีนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีสะสมวิน เฮ้ยหาแชรี่ดีกว่า แชรี่สาวอิตาเลียน
สวัสดีค่ะ Oh my god, oh my god. เออเออ music.
ชัดมาก
<laughs> สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ Your Thai is improved.
เก่งมาก อ่านิดหน่อย <laughs> I think no, I don't know. <laughs> Yes, I remember. Catherine, ¿cómo estás?
ไทยพูดไทยชัดมาก
Aku sanda cinta kamu. <laughs> You know sleepy? Today is Saturday, no เมาแล้วไม่เมา
ไม่เมา
ไม่เมาทำไม
Sober. Stay sober.
อ๋อทำไม
Good girl. <laughs>
<laughs> Me too, I don't drink. <laughs> I don't drink too.
ตอนไทยคืออะไร
ใช่ค่ะ อิตาลี Tu face, you look. Beso, princesito, gracias.
มาดูกันนะครับ ว่า TikTok เกรด C จะชนะเกรด B ได้ไหม มาดูครับ
Me and your girl.
มาดูนะครับตอนนี้จะให้ดอกกุหลาบเรากี่ดอก
Girlfriend gonna
เออพี่ซามูเอล
กินข้าวยังกินดี
เนี่ย กินแล้ว
กินข้าวยังกินแล้ว มีไหมกินหนึ่ง 30 minutes dinner. Now 6 and 22 p.m. ไม่กิน
ไม่ กิน
No dinner time.
Why?
Because still waiting dinner.
อืม
<laughs> Yes, too hilly. ขอบคุณมากๆค่ะ Salamat.
อ๋อเออเขาอยู่อิตาลีมั่วอืม
Thank you. 6 and 22 p.m. Chris, salamat. Thank you. Grazie mira.
Thai is almost midnight.
Welcome to the show. It's a whole almost
Almost.
midnight. Ah, in a 40 minute. Kim Young, ขอบคุณมากๆค่ะ Everyone take the coin from Kim Young.
ขอบคุณค่ะพี่โนพี่วอ
ขอบคุณมากๆค่ะ Fami, terima kasih.
พี่วอดหนึ่งหนึ่งพี่แม็ก
That's me. I think she really loves me.
พี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่บิ๊กไปเก็บบิ๊กนะเก็บบิ๊กนะ
Ooh, ooh, ooh. Terima kasih.
ขอบคุณครับอีบอลแดก
Ed Carlos, oi, obrigado. Ooh, ooh, ooh. Slumber party. Ooh, ooh, ooh. Obrigado, Komba Ben.
นะครับ แต้มของขวัญคูณ3นะครับคูณ3นะครับ ขอบคุณครับพี่วิชาพี่แม็ก
¿Qué pasa? Nada pasa nada. Soy un poco, tengo un poco hambre.
คูณ 3นะ
Tengo hambre, solo hambre.
ครับพี่นัทพี่ ซิงจัง
Tengo hambre, hambre, hambre.
พี่บิ๊กพี่ชาตา
Estoy bem. Yo estoy bem.
โน่
Princesito, gracias. Oh, eso me gusta, ese regalo me gusta mucho.
คน เออเกรดซี
Oh, gracias, princesito, te quiero.
TikTok เกรดซี
Ese regalo me gusta mucho.
TikTok
Are you gonna come to Italy? Ah. Pipi ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ NBA
Yo he comido pasta para almuerzo, pero en
เกต
40 minutos tengo cena, dinner.
ขอบคุณค่ะพี่ซัน
Slumber party.
วู้
Tudo bem com esse estou bem, obrigado.
สวัสดีค่ะ
Bem, bem.
พี่ซีวันนี้
Yeah,
คน
ese regalo es muy, ese regalo.
เสียงดังเฮีย อุ๊ยไม่ได้พูดไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำหยาบค่ะบอกว่าเสียงดังที่แต่ขี้เกียจตะโกน พี่ไอซีวันนี้คนใส่เสื้อลิเวอร์พูลเยอะมากอะ ฮัลโหลคุณชูติมน หนูอะต้องหนูกำลังพยายามจะเลิกติดคำสบถจากเพื่อนอยู่นะคะ คุยกับเพื่อนเยอะๆแล้วชอบติดอะต้องหยุด ทีมแชมป์ก็งี้แหละ <sighs> งงไปหมดเลย ไม่มีใครใส่แมนยูเลย ใส่กันลิเวอร์พูลทั้งยิม งงอะ แล้วหนูลงว่าหนูใส่ อุ้ยขอบคุณครับ หนูลง ว่าไปยิมเมื่อวานใส่ชุดแมนยูโดน DM ล้อเต็มเลยอะ โดนบูลลี่อะ ทำไมอะ จะไม่มีที่ในสังคมแล้วเหรอ ใครจะกล้าใส่แมนยู ผมเนี่ยครับ ผมนี่นะครับ พี่ทักมาบอกเลยอะ พี่ ที่อยู่วงลาบานูนอะบอกอ้าวน้องเชียร์แมนยูเหรอ น้องมีความอดทนนะ อย่างเงี้ย น้องไม่ไปเชียร์ทีมอื่นเหรอ <laughs> นี่ก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรพี่หนูความอดทนสูง
Pipi Pirawat MVP, gracias, ขอบคุณมากๆค่ะ
Gracias.
Fami, terima kasih Chris, salamat, Mamina, gracias Tito.
ขอบคุณ ค่ะพี่วิชิระพี่บิ๊กพี่แม็กซ์
Oh, ขอบคุณค่ะ Bimbi, see you next time.
พี่ซันพี่ จอย See you.
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย TikToker เกรดซีมาให้เขาเก็บแต้มแท้ๆ TikToker เกรดซี โอ้ย เตรียมชนะใครบ้างไหมเนี่ยคืนเนี้ย ชนะตอนไหนดี นั่นดิพี่เจ้ากู จะมีโอกาสไหม พอจะมีโอกาสไหม ให้ฉันได้ชนะกัน ฮัลโหลพี่พีพี โอ้ย หาก่อน มีโอกาสไหม ให้ผมได้ชนะบ้าง ทำใจไปก่อนพวกเรา สักวันหนึ่งต้องกลับมา ไม่ง่วงหรอครับ ก็นิดไม่ค่อยอะ <laughs> อาจจะเพราะหนูออกกำลังกายหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยง่วง หาต่อไปนะคะ วันนี้ต้องชนะสักคน ติ๊กต็อกเกอร์เกรดซีต้องได้ชนะบ้าง ติ๊กต็อกเกอร์เกรดซีต้องได้ลืมตาอ้าปากสักวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
PK กันไหมคะ
PK กันเหรออ่ะลองลองลองกับไม่ปกติไม่ค่อย PK
คุณ มิลินเป็นมิสแกรนด์ของจังหวัดอะไรคะ
มิสแกรนด์ของจังหวัดพะเยาค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ชื่ออะไรอะคะ
บิ่มบิ๊มค่ะ
อืมชื่อน่ารักมาก ตื่นเต้น <laughs> ไม่ค่อยได้ PK
เหมือนกันค่ะ อยู่เนี่ยเราเป็น TikToker เกรดซีเหมือนกัน ขอบคุณครับ
ทุกคน PK นะคะ เล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> เขากดมาก็เลยโอเครับน่ารักดีโปรไฟล์น่ารักก็เลยกดรับ
ขอบคุณค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
วันนี้เป็นเพียงตัวเลขค่ะอย่ารู้เลย
อ้าว เรียกไม่ถูกเลย เรียกพี่แล้วกัน
โอเคได้ น่าจะเด็กกว่านะ
ไม่แน่ อาจจะเท่ากันก็ได้
เท่าไหร่คะ
25ค่ะ
โอ้ไม่เท่าค่ะ
อ๋อไม่เท่าโอเค
ใช่ น้องน้องน้อง
ฮัลโหลพี่แจม
น้องพี่นิกกี้ณฉัตรเอาเหรอคะ
อ๋อค่ะเป็นรุ่นน้องพี่มิลินหน้าเรียวมากเลยอะมีเคล็ดลับไหมคะ
ฟิลเตอร์ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ ใช่
แต่ดูผอมจริงนะแบบเห็นหน้าโครงหน้าชัดมาก
อือหือ อย่าพูดอย่างนั้นค่ะอย่าให้กำลังใจอะไรผิดๆอย่าให้กำลังใจอะไรผิดๆเพราะว่า
<laughs> แจมเป็นไงบ้าง
แก้ไม่ไหวแล้ว แก้มจะแตกแล้วค่ะ น่ารักนะทุกคนนะน้องเขาน่ารัก
เออพี่น่ารักกว่าค่ะ
คุยไม่เก่งอ่ะ <laughs>
<laughs>
คุยไม่เก่ง
แล้วพี่เป็นคนภาคเหนือเหรอคะ
เป็นคนเหนือเจ้า
เป็นคนที่ไหนเจ้า
เป็นคนพะเยาเจ้า
อ๋อก็คือเป็นคนพะเยาเลย
ว่าเป็นคนพะเยาแล้วมงพะเยา
ว้าว ปกติเขาจะชอบแบบไปมงจังหวัดอื่นกันใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ฟุก
แม่ฟุกหลอกสวยจริง
อืมขอบคุณค่ะ
พี่แจมไปไหมล่ะที่เดิม วันไทม์ไทย
เร็วความ
พะเยามีอะไรน่าเที่ยวไหมคะ
บ้านพี่นี่แหละ
<laughs>
แต่ก็สุดท้ายก็เผยตัวตน เป็นคนเรียบร้อยนะคะทุกคนไม่ได้มีเจตนาชวนเขาไปที่บ้าน
ชวนได้อยากไป
นี่เขาบอกเองนะทุกคนนะ
<laughs> ได้เลยแม่
อืมอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
กวานเหรอใช่ค่ะ กวานพะเยากวานคืออะไรคะ
กวานพะเยาใช่เป็นแบบว่า
อ๋อ
แอ่งน้ำน้ำจืด
อ๋อกวานแปลว่าบึงใช่ไหม
ฟิลนั้น
อ่า
ขอบคุณค่ะน้องเป็นนางเอก GMM
โอ้ออกมาแล้วค่ะ
ขายภูลังกาพะสัน
ทะเลภาคเหนือ
เขาเป็นแบบว่าไปเที่ยวเยอะนะ
ทะเล อ๋อ
สวัสดีเจ้า
ว่าทะเลสาบ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใช่ ว่ามีโอกาสไปเที่ยวค่ะพะเยาน่าเที่ยวมาก
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แค่เนี่ยทุกคนพีเคแล้วเขาต้องให้ของขวัญยังไงนะ แบบมันต้องแบบมีคูณมีอะไรอย่างงี้ปะ
เออแต่ มันผ่านคูณไปแล้วเหรอทุกคนหนูก็ไม่ได้สังเกต ขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เดอะวันพี่วูจ้า พี่วิคีรา
น้องเขาบอกว่าปกติไม่ค่อย PK แต่ว่าของขวัญฉ่ำมาก
ขอบคุณค่ะพี่เค อะไรนะ
ของขวัญฉ่ำมาก
โอ้ยของพี่ก็ไม่ต่างกันหนูกำลังมองอยู่เนี่ย มาดูกันนะครับ TikToker เกรดซีทั้งคู่นะครับ
ไม่ค่อย PK ไม่ค่อยได้แบบว่ามาเล่นกิจกรรมอะไร
เกรดซีนะครับ
นานๆทีตอนแรกคิดว่าแบบมาจะมาแบบ สักครึ่งชั่วโมง
แต่เดี๋ยวนี้ TikTok เขาพยายามให้เราไลฟ์นานๆไหมหนูก็งงอะแบบงงกับระบบใหม่อะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเมื่อก่อนก็จะประมาณแบบต้องไลฟ์2 ชั่วโมงครึ่ง
อุ้ย ค้างหรือเปล่า
เมื่อก่อนจะเป็น2
ขอบคุณ
ชั่วโมงครึ่งแต่ตอนนี้ก็จะ3-4 ชั่วโมง ถ้าเป็น VJ จริงๆนะคะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ขอบคุณมากค่ะพี่มิลินหนูกดฟอลไว้ก่อน
อ่า
ไว้มา PK กันใหม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกดฟอลแป๊บนึงกดยังไงนะโอเค
<laughs>
กดฟอลแล้วค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้ พอใจแล้ววันเนี้ยครั้งเดียวพอ เกรดซีไม่หวังอะไรมาก TikToker เกรดซี39 นาทีแล้วคือตอนเนี้ยเหมือนแบบ TikTok อะถ้าไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงอะ เขาจะให้เราแค่แบบสติกเกอร์อะให้ส่วนแบ่งแค่แบบ 20-30% อะ แบบพี่ๆส่งให้หนู100%อะ TikTok เก็บเต็มอะ เฮ้อ แข่งกับแปดตรวจไหม อันนั้น TikToker เกรด Z กำลังปั้นอยู่ครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นเกรด A นะครับคุณแปดตรวจ ขำอะไรกันอะ ขำแปดตรวจเหรอ ขำแปดตรวจเหรอ อ๋อขำเกรด Z <laughs> ก็จริงอะแปดตัว TikToker เกรด Z <laughs> มาเต้นโชว์พุงด้วยอะเห็นพี่ไอลงอะ โอ้ย ไม่น่าดูเลยอะ เต้นโชว์พุงอะ <laughs> เต้นแข่งกับแปดตัวไหม โอ้ยก็คงจะแพ้อะ พี่เขาพริ้ว สาวๆติดตึมแปดตัวอะ เห็นอย่างนี้สาวสาวเยอะนะครับ เฮ้ยคนนี้สวยจัง รูปดิสนะ ตัวจริงสวยไหม มาดู เขาจะรับเราไหมก่อน ตาดีได้ตาร้ายเสีย
โอ้
ขอให้เป็นวัน
สวัสดีค่ะ
นั่นเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาสวยจริง
อุ้ยถามจริง
คุณตำรวจครับ
คือ
ขอให้เป็นวัน
ผมทำผิด
เออ
ที่ดีนะคะ
ครับจับผมเลย
เรียกมาจับใช่ไหม
โดนจับครับ
จับมับเลยนะ จับมับมับ
เขาเป็นผู้กอง ผมเป็นรป
สวยมาก
ภ
สวัสดีครับ เออเรามาดีนะ มาดี ปิดเพลงก็ได้ปิดเพลงดีกว่าฟังเสียง
คุณตำรวจครับ
ครับ
วันนี้คุณมาจับใครหรือเปล่าครับ
ใจจะวาย
มีคนบอกอยากโดนจับ
ใจจะวายอ่ะทำไงดีอ่ะ หนีได้ไหมตำรวจหนีได้ไหม ได้ไหม คือเออโบนัสไม่ทำแล้วเหรอ
เอเอิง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 
ยอมเป็นคนร้ายเป็นโจร
sorry sorry เดินเหยียบเอง
แหละ
โอ้ยขอโทษค่ะ ที่คุณพ่อขอบคุณติดตามค่ะ
ทุกคนบอกมาจับผมทีครับ
ได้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 คนไหน
เป็นโจรหรือเปล่าคุณนัท โจรขโมยใจ
ไว้ อ่ะหัวเราะดิ
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ครับขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ครับ
ผมไม่ใส่หมวกกันน็อก ปรับผมหน่อย
อุ๊ยไม่ใส่หมวกด้วย
อะไรครับ นั่น
ฮ่อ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 
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็เสียงดังซะด้วยนะ
เป็นวันที่ดีนะคะ
พี่บิ๊ก
เออเขาใส่หมวกแล้ว เราไม่จับแล้วโอเคไหม
มันน่าจะมีสติกเกอร์หมวกตำรวจนะทุกคนเนาะ
อ่ะ มีไหม
ชื่อ
เปิดเพลงก็ได้มันเงียบจัง
ลาเต้เย็นไม่หวาน
ใช่ช่องรองค่ะแต่ว่า
ชอบกินลาเต้เหรอ
ช่องหลักบิน ช่องหลักบินถาวร
อ้าว
ไม่ถาวรแต่ว่า
7 วัน
บินบัญชีแดง ก็เลยต้องปล่อยไว้เดือนหนึ่งไม่
โอ
ห้ามเอามาไลฟ์อ่ะ
้
ถ้าเอามาไลฟ์อาจจะหายไปเลยก็ได้
พี่ชื่ออะไรนะคะ
อ่าชื่อน้ำหวานค่ะ
อ๋อน้ำหวานแต่ไม่ชอบกินหวาน
ใช่ ใช่ ใครจะกิน
เพราะหวานอยู่แล้ว
ใช่ใครจะกินตัวเองอ่ะกินคนอื่นดิ <laughs> แหมดูตาไม่กระพริบเลยนะพวกเรา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นกพี่จอย หรือเพลงอินเดียหรือเปล่า
โอดกาม
โอ๊ตกามฮด
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ไม่เราไม่ได้กามเธอ ดูอย่างเดียว
นวจ๋า
จ๋า จ๋า
อ๋อ
นวช่องหลักเป็นช่องหลักนวชอบกินโกโก้
ชินจังไปจับ
อ๋อช่องรองคือชอบลาเต้
ใช่ ใช่ชอบอยู่สองอย่าง
แล้วชอบกินbimbeambabไหมคะ
โอ้ย อะไรนะ bimbeambab โอ้โห
bimbeambab
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ชอบเลยติดตามเลย
<laughs>